ทำยังไงดีทำยังไงดีฉันท้อง ยังเรียนไม่จบเลย
ที่รักที่รักเป็นยังไงบ้าง
นี่คือคู่รักในวัยเรียนที่ยังเรียนหนังสือไม่จบแต่พวกเขาได้ทำสิ่งที่พลาดลงไปและเธอนั้นมีชื่อว่าไอโกะ
ฉันไม่อยากอยู่แล้วพ่อกับแม่ต้องเสียใจมากๆเลยฉันยอมฆ่าตัวตายดีกว่า
และสิ่งที่เธอทำพลาดนั้นก็คือการท้องและเธอคิดจะฆ่าตัวตายแต่แล้ว
ไอโกะไอโกะตื่นได้แล้วเป็นอะไรเนี่ย
เบลลี่
ทำไมฉันมานั่งที่สูงจังเลยเนี่ยก็เอ้ยรีบทิ้งดีกว่าเธอทิ้งอะไรนั่นน่ะ
กว่า เออเปล่าเปล่านะ
เธอโอเคหรือเปล่าเนี่ยทำไมมานั่งตรงนี้มันสูงนะคือฉันขอโทษ
ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วพวกเราเข้าไปเรียนกันเถอะนะ
ฉันขอโทษนะเบลลี่ช่วงนี้ฉันเหม่อมากๆเลยอะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเข้าไปเรียนกันเถอะเนาะ
คราวหลังนะอย่ามาแบบนี้อีกนะมันอันตรายไอโกะปะเราไปเรียนกันเถอะ
โชคดีที่เพื่อนๆของเธอนั้นมาพบเห็นเข้า
ช่วงนี้เธอไม่ค่อยโอเคเลยนะไอโกะเบลลี่เป็นห่วงมากเลยนะ
เฮ้ยนั่นอะไรนะ
ทำไมปล่อยให้ตัวเองท้องแบบนี้ล่ะฮะฉันไม่รับผิดชอบเลยนะทำไมอะฉันท้องกับพี่นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโรงเรียนเรามีคนท้องด้วยเหรอ
ไอ้นี่นี่นี่โรงเรียนเรามีคนท้องด้วยอย่าน่าอายชะมัดเลยเหรอนั่นหรือเปล่าน่ะ
ฮะ ว้ายพี่สาวจริงด้วยพ่อกับแม่ต้องโกรธมาก
แน่ๆเลยถ้าท้องในวัยควรน่ะไม่เห็นสมควรเลยนะแบบเนี้ย
โอ้นั่นสิ
เอ้าไอโกะเป็นอะไรนั่นน่ะพวกเรารีบเข้าเรียนกันดีกว่าเนาะไม่ต้องไปสนใจหรอกอ้าวนักเรียนมากันครบหรือยังจ๊ะครูมีข่าวดีมาบอกนะพวกเราเนี่ยมีกิจกรรมเข้าค่ายเองนะแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูนะ
รู้สึกไม่สบายตัวจัง จะอ้วกไอโกะเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะฉันไม่
เอ๊ะ ไอโกะ
ไอโกะโอเคไหม
ไหวแล้ว ไม่สบายเหรอ
ที่รัก เออที่รักไปเข้าห้องน้ำก่อนดีไหมเดี๋ยวคนอื่นจะสงสัยเอานะ
ไม่ไหวแล้วคุณครูคะ
เอ๊ะ พักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่านั่นน่ะไอโกะไปเข้าห้องน้ำก่อนไปลูกไป
นั่นสิ หนูเวียนหัว
เอาเจ้ายอดพาเพื่อนไปสิลูกแล้ววันไปเข้าค่ายจะไหวกันไหมเนี่ย
อ๋ออ๋อครับ ไหวไหม
น้ำมันยิ่งแพ้ท้องเราจะทำยังไงดี
อย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับใครนะ
ดูเหมือนว่าความลับนี้ไม่สามารถบอกใครได้พวกเขาจึงเก็บงำความลับนี้ไว้
คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้ไม่ได้เพราะว่าเรายังเรียนไม่จบ
อ้าวไอโกะลูกรักมานี่มาแม่ทำอาหารให้กินด้วยนะอีกไม่กี่วันลูกก็จะไปเข้าค่ายแล้วนี่อ่ะลองดื่มเครื่องดื่มนี้นะ
อ๋อใช่ค่ะหนูจะไปเข้าค่ายด้วย อืม
กินเยอะๆนะเอ๊ะเป็นอะไรนะลูกฮะอาการมันเหมือนคน
เปล่านะแม่โอ๊ยแม่แม่จะรู้ไม่ได้นะ
ฉันจะทำยังไงดีเอาเด็กออกเลยดีไหม
ได้เวลาเข้าป่าแล้วสินะโอมนั่นไงเพื่อนมาแล้ว
อืม สวัสดียศกับไอกิมาพร้อมกันเลยนะนายพร้อมกันหรือยังล่ะฉันเหรอฉันพร้อมเสมอแหละไอโกะไม่รู้พร้อมหรือเปล่าฉันต้องคอยเฝ้าเธอตลอดอ่ะ
นะ อ๋อ เนี่ย ไอโกะไม่สบายงั้นเหรอยังไม่หายดีเหรอวันนั้นน่ะไอโกะเธอซ่อนความลับอะไรฉันไว้หรือเปล่าเราเป็นเพื่อนกันบอกฉันได้ทุกอย่างเลยนะ
เปล่านะ
เฮ้ยถ้าไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วแหละฉันเป็นห่วงเธอนะปะไปกันเถอะและในวันนั้นเองพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้เดินทางไปเข้าค่ายค่ายแห่งนี้นั้นพวกเขาไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นค่ายต้องห้ามของคนที่มีท้อง
เธอ ซึ่ง ไอโกะเป็นอะไรอีกแล้วอะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอกเธอก็แค่เมารถนั่นแหละนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วไปกันเถอะ
นี่ ใกล้ถึงป่านั้นแล้วเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาผิดทิศทางทำให้พวกเขานั้นหลงเข้าไปในป่าลึกในป่านี้มีอันตรายมากมายโดยเฉพาะคนที่ตั้งท้องเราเดินมาไกลแล้วนะเนี่ยฉันว่าพวกเราหลงทางแล้วแน่ๆเลยถ้าเข้าไปลึกกว่านี้มีหลงสงสัยต้องได้พักที่นี่แหละไอโกะเธอโอเคไหมน่ะ
โอ้ เฮ้ย โอเค
งั้นก็พวกเราก็อยู่นี่สักพักแล้วกันนะอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวต้องโทรหาอาจารย์ก่อน
เออคือว่าไอโกะขอตัวไปเข้าห้องน้ำแถวนี้ก่อนนะแบบว่าฉี่ตามพงหญ้าก็ได้
โกะให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่ต้องนะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่พวกเรานั้นมองไม่เห็นในป่ามืดลิบ
เอ๊ะเหมือนมีคนมองเราเลย
นี่แน่
เจ็บเจ็บชะมัด
อะไรเนี่ยหากเมื่อใดที่มีคนหลงเข้าไปในป่าลึกและเจอเข้ากับยายแก่นี้จะไม่มีใครสามารถออกไปได้
จะอ้วกชะมัดเลยอะแพ้ท้องหนักมากเลยตอนนี้
เสียงโหยหวนของยายแก่จะเรียกร้องพร่ำหา
ผู้ใดที่ตั้งท้องและเข้าไปในป่านั้นจะเกิดอาเพศอาภัยได้ยินเสียงบางอย่าง
เสียงอะไร ทำไมร่างกายฉัน เข้ามาสิ ตามมา
เอ๊ะทำไมไอโกะไปนานจังเลยอะเฮ้ยยิ่งตั้งเอ้ยบอกไม่ได้แฮะเฮ้ยเขาก็ไปฉี่ไม่ใช่เหรอแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราแยกย้ายกันไปหาก็ได้มันจะมืดแล้วนี่ยิ่งมืดยิ่งอันตรายนะ
ไอโกะ
รีบแยกย้ายกันไปตามหาเถอะที่นี่ไม่ปลอดภัยจริงๆด้วยโทรหาใครไม่ติดเลยตอนนี้น่ะ
ทำยังไงดี
ดูเหมือนว่าไม่มีใครสามารถติดต่อพวกเขาได้ตอนนี้พวกเขาได้อยู่ในเขตอันตรายของป่าต้องห้าม
ทำไมพวกคุณถึงปล่อยเด็กเข้าไปในป่าแบบนั้นไม่รู้หรือไงว่ามันเป็นป่าอาถรรพ์นั่นนะฮะ
ก็ขอโทษค่ะ
ออกตามหาด่วนเลยนะประกาศประกาศรีบแยกย้ายออกตามหา
ไอโกะจะไปอยู่ไหนนะไอโกะ
นั่นดิไอโกะ
นี่มันก็จะเย็นมากๆแล้วนะ
กลัวเสือออกมาจังเลยอะเราจะทำยังไงดีนะ
เสือ
ยิ่งอยู่ในป่าแบบนี้ยิ่งน่ากลัว
นะอย่าพูดสิ
รีบเดินไปหาไอโกะเถอะปะ ไอโกะเธออยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยฉันคิดถึงเธอนะลูกเรา
ลูกเราจะเป็นอันตรายหรือเปล่าไอโกะ
เหมือนว่าไอโกะตอนนี้นั้นโดนดึงดูดเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเสียงเรียกร้องนั้นได้ทำให้เธอนั้นตามมาในสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยคราบเลือดและหญิงแก่คนนั้นก็ปรากฏขึ้น
เธอได้ยินเสียงฉันสินะเพราะว่าเธอตั้งท้องใช่ไหมล่ะ อยากจะเอาออกไหมล่ะฉันน่ะเอาออกให้ได้นะ
ไม่ ฉันจะเอาออกใช่ฉันจะเอาออกฉันกลัวพ่อกับแม่ด่าฉันกลัวสังคมจะตัดสินฉันช่วยฉันด้วยนะ
ดีมากจ้าพูดมันออกมานี่คือคำขอของแกแล้วใช่ไหมฉันแหละเดี๋ยวรอที่นี่นะฉันไปเอากรรไกรก่อน
นี่ฉันพูดอะไรออกไปฉันจะเอาเด็กออกงั้นเหรอ
ดูเหมือนว่ายายแก่คนนั้นหลอกล่อให้เธอนั้นพูดในสิ่งที่เธอต้องการออกมาโดยที่เธอไม่สามารถบังคับตัวเองได้แต่แล้ว
ยอดยอดเจอหรือเปล่าฉันไม่เจอเลยอะ
ไอโกะจะหายไปไหนนะเบลลี่เป็นห่วงมากแล้วนะเนี่ย
พวกเธอกลับก่อนก็ได้นะฉันจะตามหาเองพวกเธอก็รู้นี่ว่าฉันน่ะคบกันกับยายนั่นนะโทรหาอาจารย์ติดไหมไม่ติดนะสิตอนนี้พวกเราหลงป่าอย่างจริงจังเลยแหละมันป่าอาถรรพ์นี่นะ
เอ๊ะเอ๊ะพวกพวกนายได้ยินเสียงเด็กไหม
ฉันได้ยินเต็มสองหูเลยแหละ
เอ๊ะสกังเฮ้ยสกั
กังคาบเด็กออกมา
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะฉันว่าสกังนั้นมันคาบเด็กออกมาจากประตูนั่นไง
เฮ้ยจริงๆด้วย
เดี๋ยวก่อนนะที่นี่มีเด็กได้ไงอะหรือว่าไอโกะเองก็จะหลงเข้าไปในนั้นนะนั่นไงประตูนั่นมีจริงๆด้วยเอาเป็นว่านะเด็กคนนี้น่าสงสารมากๆเลยอะพวกนายเข้าไปดูเถอะแล้วฉันเนี่ยจะอุ้มน้องไว้
งั้นเบลลี่เธออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวฉันสองคนจะเข้าไปเองผู้หญิงอยู่นี่แหละกับเด็กเกิดอะไรขึ้นแน่เนี่ย
อืมพวกนายเข้าไปเถอะดูแลตัวเองด้วยนะเข้าไปแล้วอะไรกันที่นี่มันไม่ใช่ป่าปกติแล้วฉันขอให้เพื่อนฉันปลอดภัยนะไอโกะเพื่อนรัก
เฮ้ย
สิ่งที่เบลลี่นั้นขอกลับเป็นตรงกันข้ามเพราะตอนนี้นั้นเธอเจอปัญหาเข้าทำไมมีเด็กเยอะจังเลยในนี้นะนี่มันอะไรกันแน่เนี่ยคิดว่าจะหนีออกไปได้งั้นเหรอแกท้องไม่ใช่เหรอมานี่เลยฉันจะเอาเด็กไว้กับฉันเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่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 หนูไม่อยากทำแล้ว
ต้องเอาเด็กออก
ฮะทำไมเด็กกลายเป็นคนสีดำไปหมดล่ะเนี่ย จัดการมันซะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันยอมแล้ว
มาให้ฉันเอาเด็กออกซะดีๆ
ไม่นะไม่นะไม่ ไม่นะอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัว
แกไม่มีทางหนีออกไปได้หรอก
ไม่นะไม่ เฮ้ยทำไมเด็กเป็นตัวแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยทิ้งดีกว่า เฮ้ยนี่มันไม่ใช่คนตั้งแต่แรกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะอะไอโกะไอโกะอยู่นั่นไงเร็วๆเลยไปช่วยกันเถอะ
เอ๊ะมันเข้ามาได้ไงวะเนี่ยนะฮะ
คืนเพื่อนฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอผีปีศาจ
เด็กๆจัดการมันซะ เอ๊ะมันมีไฟงั้นเหรอ
ไอโกะไอโกะรีบออกมาเร็วเร็ว
โชคดีที่ไอโกะนั้นสามารถช่วยชีวิตออกมาทันได้
เร็ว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 เฮ้ยเผามันเลยซะ
เฮ้ยเด็กนั่น
เออเดี๋ยวเรายังปิดประตูไม่ได้เราต้องเอาเด็กคนนี้เข้าไปในนี้เอาละเผามันซะปิดประตูแล้วเอาเด็กเข้าเร็วๆเอาเด็กเข้าแล้วก็ปิดนั่นแหละ
ก่อน เร็วๆสิ น่ากลัวจัง
นี่แน่ปิดเลยเผามันเลยเผาเผาปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยแล้วตายซะได้ก็ดีซะไอ้แกบ้า
เฮ้ย ในที่สุดประตูก็ถูกปิดผนึกไว้
ลูกๆฉันอุตส่าห์ทำแท้งมาทั้งหมดเลยอย่าร้องลูกเอ้ยร้อนชะมัดเลยใครเผาเนี่ยเอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วเบลลี่ล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เบลลี่เธอมาก่อนเพื่อนงั้นเหรอโธ่
ก็ฉันโดนผีเด็กหลอกนี่
โอเคโอเคทุกคนไม่เป็นไรแล้วนะ
ไอโกะเธอโอเคไหมนั่นน่ะ
เรารู้ทางกลับบ้านแล้วพวกเรารีบกลับออกจากที่นี่กันเถอะ
ไอโกะไม่เป็นไรแล้วนะ
เบลลี่ไอโกะขอโทษนะ
เบลลี่ไอโกะอายมากเลยเพราะว่าไอโกะท้องนะไอโกะท้องกับยอขอโทษนะที่บอกเธอช้านะฉันอายเรื่องมันก็เป็นแบบนี้เองเหรอไม่เป็นไรนะ
โอ๊ย โอ้โอ้
เป็นไรนะที่รักไม่ต้องร้องเพื่อนๆเข้าใจนะตอนนี้พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมยายแก่ผีตัวนั้นน่ะถึงอยากจะได้เธอนักเพราะว่าเธอท้องไงล่ะว่าพวกเรารีบออกไปบอกพ่อกับแม่เธอดีกว่านะเรื่องราวมันจะได้ไม่บานปลายไปกว่านี้ไงล่ะ
ฉัน
อืมเบลลี่
อืมบอกไปเลยนะ
ยอดมากับฉันหน่อยสิ
ไปดิผมก็พร้อมที่จะสารภาพเหมือนกันเราไปหาพ่อกับแม่เธอกันนะ
พวก
มีอะไรกันจ้าเด็กๆมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยวันนี้เนี่ยอ้าวน้องยอดหวัดดีจ้าอ้อเพิ่งกลับมาจากค่ายกันใช่ไหมล่ะเนี่ย
อ๋อ
โอ้เป็นไงบ้างลูกสนุกกันไหมล่ะเนี่ยฮะคิดถึงลูกจังเลยนี่
อ๋อพ่อเออคือว่าพวกหนูมีเรื่องจะบอกคุณพ่อแต่ว่าห้ามโกรธพวกหนูนะเข้าใจไหม
ยอดบอกไปสิ
เออพ่อครับผมทำไอโกะท้อง
อ๋อฮะ
พูดใหม่สิผมจะรับผิดชอบเธอเองครับผมทำเธอท้องครับ
พูดออกไปแล้ว
นั่นสิจะเป็นยังไงต่อนะ
นางเด็กนิสัยไม่ดีฉันส่งแกไปเรียนนะ
คุณคะ
มันน่าอายชะมัดเลยทำไมถึงไปท้องมันนี่เลยนะฉันจะตีแกให้ตายเลยวันนี้นางลูกไม่รักดี
เผา
อย่าทำแบบนั้นกับลูกนะนี่แน่นางลูกไม่รักดีนี่แน่ฉันสั่งให้ไปเรียนแกไปอยู่กับผู้ชายงั้นเหรอ
พ่อครับตีผมเถอะครับพ่อ
ผมรักเขาจริงๆนะ
เอ๊ะ
คุณคะ
โอ้ ย
ฉันขอโทษฉันแค่โมโหพ่อขอโทษนะลูกนะ
ถ้ามีเรื่องอะไรก็รีบบอกให้เร็วกว่านี้สิ
พวกเราจะได้หาทางแก้ไขปัญหา
อย่าคิดจะไปเอาเด็กออกเชียวนะ
เรื่องนี้ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเข้าใจไหม
เอาละถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงอะนะเรียนให้จบแล้วก็ค่อยมาขอลูกสาวฉันเข้าใจไหม
พ่อพ่อครับ
แต่อย่างน้อยแกก็ไม่ทิ้งลูกสาวฉันแล้วก็ไม่ทิ้งลูกในท้อง
พ่อครับ
ฉันก็คงทำใจแล้วแหละ
ขอบคุณครับ
โอ้ยในที่สุดก็จบลงได้ด้วยดีเนาะฉันตกใจหมดนึกว่าคุณพ่อจะไม่ยอมรับสุดท้ายแล้วไอโกะเองก็ได้นำมาลัยมาขอขมาพ่อกับแม่เขา
สุดท้ายก็จบลงด้วยการที่น้องๆเนี่ยต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่อยู่ดีนะคะและก่อนจะทำอะไรก็ตามขอให้พวกเราเนี่ยต้องตั้งสติแล้วก็คิดให้เยอะๆเนาะเพราะว่าถ้าเราพลาดขึ้นมามันจะเอาคืนมายากหวังว่าน้องๆจะได้ข้อคิดจากละครพี่ไอนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
Candy Pinky.